การเติบโตและก็ถูกขัดเกลาขึ้นมาในสังคมที่ เป็นวัฒนธรรมเดี่ยวเนี่ยครับจะเกิดผลเสียทำให้บุคคลนั้นน่ะมีสมรรถนะทางวัฒนธรรมหรือ ความสามารถในการอยู่ท่ามกลางความหลากหลายนั้นน่ะมีปัญหานะครับ การสร้างความตระหนักและก็บรรยากาศของการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ย จะทำให้สังคมนั้นน่ะเป็นสุขและก็อยู่อย่างราบรื่นนะครับการทลายกำแพงอคติทางวัฒนธรรมเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน5ด้านนะครับ1ก็คือมีฉันทะคือปรารถนาที่จะเข้าไปเรียนรู้ความหลากหลายนั้น2มีความรู้ต่อความหลากหลายทางวัฒนธรรมนั้นแล้วก็3นะครับก็คือรู้คุณค่าตระหนักรู้คุณค่าในความหลากหลาย4ทักษะความต่างทางวัฒนธรรมแล้วก็5การปฏิบัติตนต่อผู้มีความต่างทางวัฒนธรรมนั้น5ด้านนี้ครับจะทำให้สังคมนะอยู่อย่างมีความสุขครับ